ทำไมทางหลวงพิเศษที่คนไทยเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง จึงกลายเป็นปาฏิหาริย์ในสายตาชาวต่างชาติ เมื่อพิธีกรรายการโทรทัศน์ชาวดัตช์ทำการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนทั่วโลก ทันทีที่เขาได้เห็นระบบทางหลวงพิเศษของประเทศไทย เขาก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวชื่นชมด้วยความประหลาดใจ และแสดงความคิดเห็นว่าหน่วยงานด้านการจราจรของทุกประเทศ ควรมาศึกษาดูงานที่นี่ ทางหลวงพิเศษของประเทศไทย มีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์อะไรที่ทำให้ชาวต่างชาติชื่นชมได้ ถึงเพียงนี้ทางหลวงพิเศษหรือทางด่วนที่ทอดยาวไปทั่วทั้งเกาะสำหรับคนไทย อาจเป็นภาพที่คุ้นตา แต่ในสายตาของชาวต่างชาติ มันคือปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่ง พิธีกรรายการโทรทัศน์ชาวดัตช์คนหนึ่ง ที่กำลังศึกษาโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนของประเทศไทย ได้แสดงความชื่นชม และแนะนำให้หน่วยงานด้านการจราจรของประเทศต่างๆ มาเรียนรู้จากประเทศไทย วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทางหลวงพิเศษของไทย และเหตุผลที่ทำให้ชาวต่างชาติประหลาดใจ ลองจินตนาการถึงถนนที่ราบเรียบไม่มีที่สิ้นสุด ทอดยาวผ่านภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งภูเขาและที่ราบ สถานีบริการก็สะดวกสบายเหมือนศูนย์การค้าในชุมชน เทคโนโลยีถูกผสานรวมเข้ากับทุกรายละเอียด นี่ไม่ใช่แค่เครือข่ายการคมนาคม แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงทัศนคติการใช้ชีวิตในยุคหลังโควิด สิบเก้า การขับรถเที่ยวเองได้กลายเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และระบบทางหลวงพิเศษของประเทศไทย ด้วยประสิทธิภาพสูง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการออกแบบที่ยึดผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง ได้กลายเป็นจุดสนใจระดับโลก เราจะมาเปิดเผยความลับนี้ไปพร้อมกัน จากศูนย์สู่เครือข่ายทั่วประเทศ นับตั้งแต่มีการผลักดันโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมา ประเทศไทยก็ได้เริ่มพัฒนาเครือข่ายทางหลวงพิเศษอย่างจริงจัง ทางหลวงพิเศษหมายเลข เจ็ด มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี มาบตาพุด ซึ่งเป็นเส้นทางบุกเบิกได้เปิดใช้งานตลอดสายในปีพศ สองห้าสองหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการทะยานขึ้นทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสนับสนุนอุตสาหกรรมและการส่งออกของประเทศไทย รัฐบาลได้ทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการขยายตัวอย่างรวดเร็วของภาคอุตสาหกรรม การก่อสร้างในขณะนั้นเผชิญกับความท้าทายมากมาย รวมถึงการต้องตัดผ่านชุมชนที่มีประชากรหนาแน่น และการจัดการกับภูมิประเทศที่ซับซ้อน แต่ด้วยการที่วิศวกรไทยได้นำเทคนิคการก่อสร้างที่ทันสมัยมาใช้ โครงการจึงสำเร็จลุล่วงด้วยดี เส้นทางนี้ช่วยลดเวลาในการเดินทางจากภาคกลางสู่ภาคตะวันออกได้อย่างมาก ไม่เพียงแต่เร่งการขนส่งสินค้าเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจทั่วทั้งพื้นที่ ความคืบหน้าของการพัฒนาก็ไม่เคยหยุดนิ่ง ในช่วงทศวรรษ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพัน มีทางหลวงพิเศษที่สำคัญหลายสายถูกสร้างขึ้น เช่น ทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า ถนนกาญจนาภิเษก และทางหลวงพิเศษหมายเลข หก บางปะอิน นครราชสีมา โครงการเหล่านี้จำเป็นต้องรับมือกับภูมิประเทศที่ซับซ้อนของประเทศไทย ซึ่งรวมถึงเทือกเขาเพชรบูรณ์ และที่ราบลุ่มภาคกลาง จึงจำเป็นต้องมีการสร้างสะพานและอุโมงค์จำนวนมาก งบประมาณการลงทุนสูงถึงหลายแสนล้านบาท เนื่องจากภูมิประเทศที่เป็นภูเขามีอยู่มากมาย โดยเฉพาะการก่อสร้างที่ต้องใช้เทคโนโลยีวิศวกรรมขั้นสูง เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยและความทนทาน คาดว่าภายในปี พศ สอง ห้า หก เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สี่ ความยาวรวมของเครือข่ายทางหลวงพิเศษของประเทศไทยจะสูงถึงหลายร้อยกิโลเมตร และมีแผนที่จะปรับปรุงและขยายอย่างต่อเนื่องในอนาคต เมื่อเทียบกับขนาดประเทศ นี่ถือเป็นหนึ่งในเครือข่ายถนนที่มีการพัฒนาเร็วที่สุด และมีคุณภาพสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชีย มาตรฐานใหม่ของคุณภาพและความสะดวกสบาย ในอดีต มาตรฐานในการประเมินการสร้างถนนของแต่ละประเทศ มักเน้นไปที่ความหนาแน่นของถนน และการเชื่อมโยงกับศูนย์กลางการค้า แต่ปัจจุบัน คุณภาพของถนน ความสะดวกสบายของผู้ใช้ และนวัตกรรมที่ประยุกต์ใช้ได้ กลายเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ เท่าเทียมกัน คุณภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความเรียบของพื้นผิวถนนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความถี่ในการบำรุง รักษาและความปลอดภัย ความสะดวกสบายครอบคลุมถึงระบบเก็บค่าผ่านทาง และสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานีบริการ ส่วนนวัตกรรม หมายถึงการผสมผสานเทคโนโลยีต่างๆ เช่น การใช้ เอ ไอ ในการควบคุมการจราจรและการใช้พลังงานสะอาด และประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่โดดเด่นที่สุดในด้านนี้ จากรายงานของสถาบันวิจัยการขนส่งและการคมนาคมระหว่างประเทศระบุว่า ผลสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้ทางหลวงพิเศษของไทยสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเอเชียอย่างเห็นได้ชัด การสำรวจเส้นทางในเอเชีย เมื่อเร็วๆนี้ รายการโทรทัศน์ของเนเธอร์แลนด์ บันทึกการเดินทางถนนทั่วโลก ได้จัดทำรายงานพิเศษเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนทั่วโลก โดยเน้นเส้นทางที่เหมาะสำหรับการขับรถเที่ยวเองในยุคหลังโควิด สิบเก้า รายการนี้ดำเนินรายการโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการคมนาคมชาวดัตช์ชื่อมาร์ค ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านสไตล์ที่เข้มงวดและเป็นกลาง มาร์คได้เดินทางไปสำรวจสภาพถนนในประเทศต่างๆ ทั่วเอเชีย ตั้งแต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงเอเชียตะวันออก โดยมีเป้าหมายเพื่อค้นหาเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการขับรถเที่ยวเองแบบครอบครัวสิงคโปร์ทันสมัยแต่ขาดความสะดวกสบาย เมื่อมาถึงสิงคโปร์ มาร์คคาดหวังว่าจะได้เห็นระบบทางหลวงพิเศษที่ทันสมัยอย่างยิ่ง เนื่องจากสิงคโปร์ มีชื่อเสียงในด้านการจัดการที่มีประสิทธิภาพ และความสะอาด สิงคโปร์เหมือนนาฬิกาสวิสที่มีความแม่นยำ ดังนั้นผมจึงคาดหวังว่าจะได้เห็นเครือข่ายถนนที่แม่นยำเช่นเดียวกัน มาร์กกล่าวในรายการ แต่เขากลับพบว่าความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นในไม่ช้า แม้ว่าสิงคโปร์จะมีระบบเก็บค่าผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ อี อาร์ พี ที่ทันสมัย ทำให้รถสามารถชำระเงินได้โดยไม่ต้องหยุดรถ แต่โครงสร้างพื้นฐานทางหลวงพิเศษโดยรวมกลับดูธรรมดาอย่างไม่คาดคิด ทางหลวงพิเศษของสิงคโปร์มีความยาวค่อนข้างสั้น และที่สำคัญกว่านั้น คือไม่มีสถานีบริการหรือจุดพักรถแบบดั้งเดิมเลย ซึ่งหมายความว่าผู้ขับขี่ทางไกลไม่สามารถหยุดพักระหว่างทางได้ และต้องพึ่งพาทั้งปั๊มน้ำมันหรือร้านสะดวกซื้อในเขตเมืองเท่านั้น ลองจินตนาการว่าคุณต้องขับรถจากชายฝั่งตะวันออกไปยังชายฝั่งตะวันตก แต่ไม่มีที่ไหนให้จอดรถ กินข้าวหรือเข้าห้องน้ำได้เลย ต้องทนจนถึงจุดหมายปลายทาง มาร์คชี้ให้เห็น แม้ว่าคุณภาพถนนของสิงคโปร์จะดี พื้นผิวเรียบ และป้ายจราจรชัดเจน แต่การขาดสิ่งอำนวยความสะดวกในการพักผ่อนได้ลดประสบการณ์การขับขี่ลงอย่างมาก นอกจากนี้ ระบบ อี อาร์ พี ถึงแม้จะจัดการกระแสการจราจรได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็ทำให้ค่าผ่านทางสูงขึ้น ในปี สองห้าหกหก สองศูนย์สองสาม ค่าใช้จ่ายในการขับผ่านใจกลางเมือง ในช่วงเวลาเร่งด่วนอาจสูงถึง สอง หก ดอลลาร์สิงคโปร์ เมื่อสะสมแล้วถือเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง การขับรถทางไกลในสิงคโปร์ต้องวางแผนทุกจุดแวะพักอย่างดี เพราะแทบไม่มีสถานีบริการเฉพาะบนทางหลวงพิเศษเลย มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่ในกรงที่สวยงามแต่แคบ มาร์คสรุป เกาหลีใต้ เทคโนโลยีก้าวหน้าแต่ค่าใช้จ่ายสูง จากนั้น มาร์คเดินทางไปยังประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า และมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังสงคราม ปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจของเกาหลีอาจสะท้อนให้เห็นในถนนของพวกเขาด้วย เขากล่าว แต่เขากลับผิดหวังอีกครั้ง แม้ว่าเครือข่ายทางหลวงพิเศษของเกาหลีใต้จะกว้างใหญ่ โดยในปี สองห้าหกหก สองศูนย์สองสาม มีความยาวรวมกว่า ห้าพัน กิโลเมตร เชื่อมโยงเมืองสำคัญสามทั่วประเทศ ทำให้การเดินทางจากโซลไปยังปูซานใช้เวลาเพียง สี่ ชั่วโมง และมีระบบเก็บค่าผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ High Pass ที่มีผู้ใช้ถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การบำรุงรักษาโดยรวมดูเหมือนจะไม่ทันกับการพัฒนา สิ่งที่ทำให้พิธีกรชาวดัตช์คนนี้ประหลาดใจยิ่งกว่า คือค่าผ่านทางที่สูงที่สุดในบรรดาประเทศในเอเชีย ค่าใช้จ่ายเที่ยวเดียวจากโซลไปยังปูซานอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน วอน เค อาร์ เราไปกลับเกิน หนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ วอนได้อย่างง่ายดาย ซึ่งยังไม่รวมค่าน้ำมันและค่าอาหาร เมื่อเทียบกับค่าผ่านทางจากกรุงเทพพไปเชียงใหม่ของประเทศไทย ที่อยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายของเกาหลีใต้สูงกว่าหลายเท่า นอกจากนี้ เขายังตั้งคำถามเกี่ยวกับการจัดการความปลอดภัยอีกด้วย แม้ว่าเกาหลีใต้จะติดตั้งระบบจราจรอัจฉริยะเพื่อตรวจจับอุบัติเหตุ แต่ปัญหาหลักคือความเหนื่อยล้าในการขับขี่ สถานีบริการมีอยู่จริง แต่มีการกระจายตัวไม่สม่ำเสมอ บางครั้งต้องขับรถหลายสิบกิโลเมตรกว่าจะเจอหนึ่งแห่ง และสิ่งอำนวยความสะดวกก็ค่อนข้างพื้นฐาน มีเพียงห้องน้ำและตู้ขายของอัตโนมัติเท่านั้น ขาดพื้นที่รับประทานอาหาร หรือพักผ่อนที่สะดวกสบาย การขับรถในเกาหลีใต้ให้ความรู้สึกไฮเทคมาก แต่ขาดความอบอุ่น และการดูแลเอาใจใส่ มาร์กกล่าวทิ้งท้าย ประเทศไทย ปาฏิหาริย์แห่งเอเชีย หลังจากได้เห็นสภาพถนนในสิงคโปร์และเกาหลีใต้ เมื่อภาพตัดมาที่ประเทศไทย ทัศนคติของมาร์กก็เปลี่ยนไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดวงตาของเขาส่องประกาย ว้าว นี่แหละคือปาฏิหาริย์แห่งเอเชียที่ผมกำลังมองหา เขากล่าวชมด้วยความตื่นเต้น ทางหลวงพิเศษของประเทศไทย ไม่เพียงแต่มีโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น แต่ยังมีความสะดวกสบายเป็นเลิศอีกด้วย ประเทศไทยได้นำระบบเก็บค่าผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์แบบไม่มีไม้กั้น M-Flow มาใช้ ทำให้รถสามารถขับผ่านจุดรับสัญญาณได้ด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยไม่จำเป็นต้องลดความเร็วหรือหยุดรถเลย ระบบนี้ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณหน้าด่าน เก็บค่าผ่านทางในอดีตได้อย่างมาก และเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรโดยรวม ในปีพศ สองห้าหกหกสองศูนย์ สองสาม อัตราการใช้ระบบ M-Flow เกินกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และจำนวนผู้ใช้ที่ลงทะเบียนใกล้เคียงกับจำนวนรถยนต์ทั้งประเทศ มาร์คได้สัมผัสประสบการณ์ระบบ M-Flow ด้วยตัวเอง และชื่นชมไม่หยุดถึงประสบการณ์การชำระเงินที่ราบรื่นนี้ มันเหมือนเวทมนต์เลยสถานีบริการ จุดหมายปลายทางแห่งการพักผ่อน แต่สิ่งที่ทำให้พิธีกรชาวดัตช์คนนี้ประหลาดใจที่สุดคือสถานีบริการ จุดพักรถของประเทศไทย พวกเขามีสถานีบริการทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร และแต่ละแห่งได้รับการออกแบบอย่างสวยงาม และมีสิ่งอำนวยความสะดวก ครบครันราวกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในตัวเอง ไม่เพียงแต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน เช่น ห้องน้ำและปั๊มน้ำมันเท่านั้น แต่ยังผสานแนวคิดของศูนย์การค้าชุมชน ร้านอาหาร และสวนสาธารณะเข้าด้วยกัน สถานีบริการบางแห่งได้กลายเป็นสถานที่สำคัญสำหรับนักเดินทาง เช่น จุดพักรถมอเตอร์ เวยบางปะกง หรือสถานีบริการขนาดใหญ่ใกล้ๆทางหลวงหมายเลข เก้า ซึ่งมีร้านอาหารชื่อดัง ร้านกาแฟแบรนด์ดัง เช่น Starbucks หรือ Cafe Amazon รวมถึงของฝากท้องถิ่นมากมาย นี่มันที่ไหนกันแน่ สถานีบริการหรือศูนย์การค้า ห้า ดาว มาร์กอุทานด้วยความตกตะลึง ใครจะคิดว่าจะมีแนวคิดที่สร้างสรรค์เช่นนี้บนทางหลวงพิเศษ เขาชื่นชม เป็นพิเศษที่สถานีบริการเหล่านี้ ไม่เพียงแต่นำเสนอทางเลือกอาหารที่หลากหลาย ตั้งแต่อาหารไทยท้องถิ่นอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือ ไปจนถึงแบรนด์อาหารนานาชาติ แต่ยังมีโซนเด็กเล่นและพื้นที่กิจกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยง ทำให้การเดินทางของครอบครัวสะดวกสบายและสนุกสนานยิ่งขึ้น นวัตกรรมด้านความปลอดภัยที่ไม่หยุดนิ่ง ในด้านการป้องกันอุบัติเหตุจากความเหนื่อยล้าในการขับขี่ ประเทศไทยก็เป็นผู้นำระดับโลกเช่นกัน ข้อมูลสถิติแสดงให้เห็นว่าสาเหตุหลักของอุบัติเหตุบนทางหลวงพิเศษ ไม่ใช่การขับรถเร็วเกินกำหนด แต่เป็นความเหนื่อยล้าและความไม่ตั้งใจในการขับขี่ ดังนั้น กรมทางหลวงจึงได้ออกมาตรการหลายอย่างเพื่อแก้ไขปัญหานี้ หนึ่งในนั้นคือการติดตั้ง แถบเตือนบนผิวทาง Rumble Strips ที่ขอบถนนและเส้นแบ่งช่องจราจร เมื่อรถแล่นทับจะเกิดเสียงและการสั่นสะเทือน เพื่อเตือนผู้ขับขี่ เทคโนโลยีนี้ประสบความสำเร็จในการลดอุบัติเหตุจากการขับขี่ออกนอกเลนได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนวัตกรรมหนึ่งคือการออกแบบ ห้องพักผ่อนสำหรับผู้ขับขี่ ริมถนน แม้จะมีขนาดเล็กกว่าสถานีบริการหลัก แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น เช่น เก้าอี้โซฟา ปลั๊กชาร์จ และของใช้เพื่อเพิ่มความสดชื่นอย่างง่าย มาร์คชื่นชมอย่างยิ่งต่อรายละเอียดการออกแบบที่เอาใจใส่เหล่านี้ นี่สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจของคนไทย แม้แต่ชื่อก็ยังเป็นมิตร ใครจะกล้าเพิกเฉยต่ออันตรายจากความเหนื่อยล้าได้อีก ก้าวสู่อนาคต ทางหลวงอัจฉริยะที่น่าตื่นเต้น สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าคือ ทางหลวงพิเศษของประเทศไทยยังคงก้าวไปสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่ ศูนย์ อย่างต่อเนื่อง ภายใต้นโยบายประเทศไทย สี่ กรมทางหลวงกำลังผลักดันการสร้างทางหลวงอัจฉริยะ โดยใช้ระบบขนส่งและจราจรอัจฉริยะ ไอ ที เอส เพื่อรวบรวมข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์และแจ้งสภาพถนนให้กับผู้ขับขี่ ซึ่งเป็นการปูทางสำหรับยุคของการขับขี่อัตโนมัติในปีพศ สองห้าหกหก สองศูนย์สองสาม ระบบ ไอ ที เอส ครอบคลุมเส้นทางส่วนใหญ่ และมีการนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการคาดการณ์ปริมาณการจราจร นอกจากนี้ เทคโนโลยี ไอ โอ ที ยังถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงรักษาถนน เช่น การติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับสภาพพื้นผิวถนน เพื่อซ่อมแซมหลุมบ่อได้ทันท่วงที และการใช้โดรนเพื่อตรวจสอบสะพาน และการป้องกันอุบัติเหตุผ่านเทคโนโลยี การวิเคราะห์ภาพ เอ ไอ เพื่อตรวจจับรอยแตก หรือสิ่งกีดขวางบนถนน หลังจากที่มาร์คได้ชมการสาธิตการทำงานของโดรน เขาก็อุทานว่า นี่มันเหมือนการนำนวนิยายวิทยาศาสตร์มาสู่ความเป็นจริงเลย ในด้านสิ่งแวดล้อม ทางหลวงพิเศษของไทยก็ไม่น้อยหน้า มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าตามลาดทางและพื้นที่ว่างข้างถนน และยังคงขยายเครือข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าไปยังสถานีบริการต่าง โดยมีเป้าหมายที่จะมีสถานีชาร์จทุกๆ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร มาร์คสรุปด้วยความเคารพว่า ประเทศไทยไม่เพียงแต่เป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งด้านดิจิทัลเท่านั้น แต่ยังประยุกต์ใช้เทคโนโลยีได้อย่างชาญฉลาดในโครงสร้างพื้นฐานในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม นี่คือแบบอย่างใหม่ที่แท้จริงของการคมนาคมในอนาคต เสียงสะท้อนจากทั่วโลก หลังจากรายการออกอากาศ ได้เกิดเสียงสะท้อนอย่างกระตือรือร้นจากชาวเน็ตทั่วโลก นี่เป็นครั้งแรกที่ผมอยากไปเที่ยวประเทศไทย เพราะทางหลวงพิเศษ ถนนของเมืองอัจฉริยะที่แท้จริงอยู่ที่นี่ คนไทยเปลี่ยนถนนธรรมดาให้เป็นงานศิลปะได้อย่างไร ไม่น่าเชื่อเลย ผู้ชมชาวเนเธอร์แลนด์คนหนึ่งแสดงความคิดเห็น นี่ล้ำหน้ากว่าทางหลวงเอของเราเสียอีก ส่วนชาวอเมริกันคนหนึ่งกล่าวว่า ผมอิจฉาสถานีบริการของประเทศไทยมาก ทางหลวง อี เก้าสิบห้า ของเราล้าหลังเกินไป มาร์คสรุปในตอนท้ายของรายการว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถนนเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งของชาติ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เครือข่ายการคมนาคมที่เชื่อมโยงทั่วประเทศ ไม่เพียงแต่จะต้องสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังต้องผสานรวมเทคโนโลยีและการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย และทางหลวงพิเศษของประเทศไทย คือแบบอย่างที่สมบูรณ์ แบบที่ทั่วโลกควรให้ความสนใจ